สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะไปเร็ว เล็กจะมาบอกวิธีที่ทำให้พริกดกนะคะ แล้วก็มะละกอติดลูกติดดอกแล้วไม่ร่วงนะคะ ไม่คิดว่าจะได้ผลเหมือนกันเพราะว่าพริกต้นนี้นะคะ คือใบเหลืองมากแทบจะไม่รอดนะคะ แต่วิธีการทำให้ดกหลังจากที่เล็กฉีดปุ๋ยตัวนี้ไปแล้วมันดกจริงค่ะท่านผู้ชมมันดกและมันไม่ร่วงขั้วก็เหนียวด้วยนะคะ นี่เยอะมากๆเลยค่ะ ทางฝั่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้มะละกอก็สวยมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแดงสวยดกมากเลยค่ะ ดกมาก วิธีการที่เล็กทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเล็กจะบอกวิธีการที่เล็กทำก็คือ 1 รดน้ำลงที่พริกนะคะ นี้เล็กปลูกในวงบ่อนะท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายอย่างในนี้นะคะ ก็จะลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรอบๆนะคะ รอบๆนี่ประมาณนี้ 1 ให้เรารดน้ำก่อน 2 ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 3 ฉีดปุ๋ยเบิกบานค่ะ ตัวนี้ทำให้พริกดก ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะว่ามันจะดกและขั้วเหนียวค่ะท่านผู้ชมพอเล็กฉีดปุ๋ยคือดกจริงค่ะ นี่ค่ะ ทุกพวงทุกช่อเลยนะคะ แล้วใบก็ค่อยๆแบบคือออกดอกใหม่ด้วย แล้วก็เขียวขึ้นมาเรื่อยๆ ปกติมันจะเหลืองมากเลยค่ะท่านผู้ชมมันจะเหลืองมาก นึกว่าจะไม่รอดแล้วเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเล็กพาไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยของเล็กนะคะ ฉีดปุ๋ยเล็กใส่ปริมาณเท่าไหร่ไปดู
มาดูกันเลยค่ะ
ใส่ข้าวก็งามมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมน่ะเห็นไหมโอ้โห น้องหมามาเลียกินเรียบร้อย จริงนะคะท่านผู้ชมก็คือเมื่อกี้เล็ก คือเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเทไว้ก่อนเมื่อกี้น้องหมานะคะ มาเลียกินเรียบร้อยค่ะ เอาใหม่นะคะ1ฟอกกี้นี้นะ1ฟอกกี้นี้นะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็เล็กจะใส่ปุ๋ยหอมนะคะ แรกๆจะเป็นสีเขียวนะท่านผู้ชมนานไปจะเป็นสีน้ำตาล ศึกคือใส่ข้าวนี่ก็สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมข้าวเล็กสวยมาก คือสามารถข้าวเนี่ยฉีดได้ทุกๆ1เดือนค่ะ จะสวยมากเลยนะคะ ช่วงตั้งท้องก็ฉีดได้ โอเคชมเดินมาดูพริกต้นนี้นะคะ หลังจากที่ฉีด นี่ค่ะ ปุ๋ยเบิกบานไปท่านผู้ชมดูนะคะ นี่พริกแต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะ ความดกนี่คือดกในตัวของเขาอยู่แล้ว แต่ตัวนี้นะคะมันจะออกตามกิ่งนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่าเป็นช่อทุกช่อนะคะ อันนี้ถือว่าดกมากแล้วก็เม็ดแดงสวยมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ไม่มีเน่าก่อนแดง ไม่มีอาการกุ้งแห้งเลยนะคะ ไม่มีที่เป็นจุดดำๆเป็นลายๆคือเม็ดพริกสวยมาก อันนี้คือเล็กไม่ได้ฉีดน้ำยาแบบไล่แมลงสูตรชีวภาพนะคะ คือปล่อยธรรมชาติเลย เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่เขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เห็นไหมมะละกอจะมีดอก มืดเร็วมากเลยค่ะใกล้หน้าหนาวละฉีดลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม ดกมากค่ะนี่คือพริกต้นเดียว ตรงนี้ด้วย มาดูค่ะ ต้นเล็กๆนะคะเล็กไม่คิดว่ามันจะแบบเห็นผลขนาดนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากค่ะท่านผู้ชมนี่ต้นเล็กๆนี่ก็เห็นผลค่ะเห็นไหมเม็ดแดงสวยมากๆเลยค่ะ ดีจริงๆค่ะแล้วก็ ปุ๋ยตัวนี้นะคะปลอดภัย 100% เล็กชอบตรงนี้คือหลังจากที่เราฉีดแดงๆอย่างเงี้ยเราเก็บพริกได้เลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะดกทุกช่อ เผ็ดมากนะคะสวยมากๆด้วย มาดูมะละกอที่เล็กเล่าให้ฟังนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ ติดลูกแล้วเรียบร้อย ฉีดลงไปเลยค่ะ ดอกไม่ร่วงนะคะเห็นผลดีมากปุ๋ยตัวนี้นะคะทำให้พืชโตไวเร่งโตไวเขียวสวยแล้วก็ดกนะคะ ทำให้ได้รับผลผลิตมากขึ้น นี่ค่ะ ถ้ามีหอยเราก็เอาลงนะคะเพราะว่าหอยทากนะคะเคยกินต้นมะละกอเล็กเป็นต้นเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมแค่ ไม่กี่เดือนมะละกอต้นนี้นะคะ ไม่นานนะคะไม่นาน เนาะติดลูกแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ เห็นผลจริงนะคะเห็นผลจริงที่เล็กชอบคือปลอดภัยมันจะมีกลิ่นหอมนะคะท่านผู้ชมนี่คือดกมากค่ะเห็นไหม วิธีการคืออย่างนี้นะคะทบทวนหนึ่งก่อนที่เราจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงข้อที่1เห็นไหมอยู่ข้างล่างนี่ก็มีใส่ร่วมกับปุ๋ยเบิกบานได้นะคะก็คือ1ให้รดน้ำให้ชุ่มก่อนเทปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปถึงแม้ว่าเราไม่รดน้ำอีกต้นไม้เราก็ไม่เป็นอะไรนะคะไม่เป็นอันตรายเนาะเราจะรดอีกก็ได้ เราจะรดน้ำอีกก็ได้นะคะอยากให้ดูใกล้ๆคือสวยมาก นี่ อันนี้ค่ะเนี่ย ต้นพริก มีต้นหนึ่งนะคะแล้วก็ต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่งแล้วก็ต้นจิ๋วอีกต้นหนึ่งนะคะแต่โดยรวมแล้วต้นนี้ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม สวยมากค่ะ สวยจริงๆดกจริงๆไปทำดูนะคะสูตรนี้เล็กมาแบ่งปันสวยงามมากๆแล้วถ้าใครสนใจปุ๋ยตัวนี้นะคะบางคนบอกว่าแอดไลน์ไม่ติดเล็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเพราะปกติแล้วก็ติดเนาะก็ให้พิมพ์ Google นะคะ Google พิมพ์ค้นหาคำว่าปุ๋ยเบิกบานก็จะเจอเบอร์โทรในนั้นเลยนะคะง่ายๆก็โทรติดต่อไปได้เลยนะคะ ก็โทรติดต่อไปได้เลยนะคะปุ๋ยเบิกบาน นี่ค่ะเล็กฉีดนะคะถ้าไม่ลืมสัปดาห์ละครั้งค่ะท่านผู้ชมดีมาก ถ้าไม่ลืมนะคะ สัปดาห์ละครั้งก็คือผลผลิตอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ ดีมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรไม่มากก็น้อย สามารถใช้เบิกบานหัวอาหารเสริมพืชนะคะ ร่วมกับปุ๋ยอื่นๆได้เลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายปลอดภัย เก็บกินได้ทันที ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ